สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ประจำปี 2567 ตลอดทั้งปีเลย เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม เป็นการพยากรณ์แบบวงกว้างสำหรับแต่ละลัคนาราศีเราจะเน้นไปที่เรื่องของการเงินการทอง ว่าในปีหน้าการเงินของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าดวงชะตาเกี่ยวกับการเงินประจำปี 2567 นั้นจะมีเกณฑ์มีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะถือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะและดาวพระอาทิตย์เนี่ยมีการโคจรยกย้ายทุกเดือนนะเดือนละ1ครั้งรอบวงการโคจรของดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ30วันประมาณ1เดือนนั่นเองดาวพระอาทิตย์มีการโคจรเดินหน้าเป็นปกติค่ะแต่ว่าในปี 2567 นั้นดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณได้โคจรเข้าสู่เรือนอริมาอยู่ที่ราศีมีนอริหมายถึงหนี้สินอริหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บอริหมายถึงปัญหาหมายถึงอุปสรรคค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้นะ มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเยอะนะ มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินในการแก้ไขปัญหา นะคะดาวพระราหูดาวมรณะมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้ประกอบกันกับดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ ดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรอยู่ที่ราศีเมษมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาและกำลังจะมุ่งเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนลาภะของดวงชะตาในปี 2567 อยู่ทั้งเรือนกัมมะและอยู่ทั้งเรือนลาภะสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎยิ่งขยันยิ่งรวยคุณมุ่งได้เลยเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง นะคะจัดการได้เลยลงมือได้เลยเดินหน้าได้เลยบางลัคนาราศีเนี่ยสมัยจะบอกให้คุณตั้งรับนะคะรอดูท่าทีก่อนอย่าใจร้อนแต่สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นเดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้เลยใครมีอาชีพเดียวหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มซะไม่เหมาะที่จะมีอาชีพเดียวนะคะปีหน้าคุณต้องมีอาชีพเสริมเข้ามาแล้วนะอย่าทำอย่างเดียวใครมี2อาชีพมองหาอาชีพที่3ได้เลยนะคะหรือว่าใครที่มี2อาชีพแล้วยังรู้สึกล้นมือรู้สึกว่ามันพอเหมาะพอดีแล้วก็หยุดที่2อาชีพไม่ว่ากันแต่ถ้าใครที่มี2อาชีพแล้วก็คือเอ๊ะมันยังพอมีเวลายังหาช่องทางที่3ต่อยอดอีกสักนิดหน่อยไม่จำเป็นต้องทำบ่อยลงเวลาไปสักนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เสริมเพิ่มเติมเข้ามาสิ่งที่คุณทำอยู่สิ่งที่คุณพยายามอยู่มันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเพราะฉะนั้นใจเย็นๆสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วการเงินของคุณมันจะค่อยๆขยับปรับดีมากขึ้นเรื่อยๆชาวกรกฎต้องวางแผนการเงินหน่อยนะสำหรับใครจะกู้หนี้ยืมสินนะคะอย่างที่สมัยบอกไปดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนอริแบบนี้มันมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นหนี้เป็นสินมีโอกาสที่คุณจะได้ซื้อทรัพย์สินใหม่ๆบางคนผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะหรือบางคนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการซ่อมแซมการรีโนเวทนะบางคนมี plan ในการซ่อมแซมบ้านรีโนเวทบ้านบางคนมีเกณฑ์ในการซื้อรถคันใหม่เป็นมือหนึ่งมือสองก็ได้ขายคันเก่าซื้อคันใหม่ลักษณะนี้ค่ะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎยังไงก็ต้องวางแผนการเงิน ในช่วงที่ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนอริอีกประการหนึ่งนะคุณจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของ คดีความปัญหาความขัดแย้งเรื่องราวที่มันไม่ลงตัวไม่ลงรอยลักษณะนี้ค่ะแต่แน่ๆเรื่องของสุขภาพมันก็ต้องรอบคอบสักหน่อยนะถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวคุณก็อาจจะเป็นสุขภาพของคนในครอบครัวอย่างเช่นคู่ภรรยาคู่สามีอย่างเช่น สุขภาพของลูกหลานอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยมันจะสูงมากขึ้นด้วยบางทีนะไม่ได้มีใครเจ็บป่วยนะแต่เป็นการจ่ายเพื่อที่จะทำประกันชีวิต นะคะจ่ายเพื่อที่จะวางแผนเกี่ยวกับสุขภาพจ่ายเพื่อที่จะซื้ออาหารเสริมนะคะ เนี่ยลักษณะเนี้ยค่ะมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกรกฎ สมัยมองว่า เรื่องของสุขภาพและเรื่องของหนี้สินเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนรวมไปถึงท่านใดที่มีคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลการฟ้องร้องความขัดแย้งอะไรที่มันค้างคาเนี่ย มันจะได้เคลียร์นะในปี 2567 คุณอาจจะรู้สึกลำบากหรืออึดอัดใจในช่วงแรกอะแต่สักพักมันจะได้เคลียร์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นในปี 2567 นี้ถ้าคุณจะริเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยสามารถเริ่มได้เลยนะโดยเฉพาะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเองหรือว่าทำงานออนไลน์ก็ตามแต่หรือเป็นพนักงานฟรีแลนซ์เนี่ยเริ่มอะไรใหม่ๆได้เลยรับงานที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นหรือรับงานที่มันเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นเจาะกลุ่มลูกค้าของตัวเองให้มากขึ้นคือคุณต้องเป็น ในแนวของเชิงรุกอะค่ะชีวิตของคุณมันต้องวางแผนแบบเชิงรุกหน่อยสำหรับชาวกรกฎนะคะต้องอธิบายกันให้ทราบแบบนี้จะไม่ใช่เป็นลักษณะของเชิงรับหรือว่าตั้งรับนะไม่ต้องรอดูท่าทีอะไรคุณลุยเลย ถ้าคุณเจียดเวลาได้แบ่งเวลาได้ลุยเดินหน้าเลยการค้าการขายของชาวลัคนาราศีกรกฎจะดีด้วยนะคะจะมีความคล่องตัวมากขึ้นในปี 2567 ใครที่ขาดเงินก็จะขาดไม่นานค่ะเดี๋ยวสักพักก็จะมีรายรับรายได้เข้ามาถือว่าดีจริงๆถามว่าปีนี้เหนื่อยไหมกับการหาเงินเหนื่อยค่ะ นะขอบอกตรงๆเลยเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วได้เงิน ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยมันขึ้นอยู่กับความขยันของคุณเลยอะนะคะถือว่าเป็นจังหวะปีที่ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องเดินหน้าต้องลุยต้องรุกต้องเดินหน้านะคะ อย่าขี้เกียจนะอันนี้ขอบอกกันสักนิดหนึ่งนะคะไม่ควรขี้เกียจนะ ปีนี้มันเป็นปีที่ต้องลงมือทำอะค่ะ นะชาวลัคนาราศีกรกฎคะลำดับต่อมาสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินการทองคือ อาจจะมีคนมาชักชวนหรือว่ามาเสนอผลประโยชน์เสนอเปอร์เซ็นต์เสนอกำไรอะไรให้คุณรู้สึกหูตาลุกวาวอะนะเหมือนเขาเอามาหลอกล่อประมาณนี้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎต้องใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งไปเชื่อคำชักชวนเหล่านั้น บางคนเนี่ยเขาทำได้จริงๆเราก็ยินดีด้วยแต่พอเราไปทำมันอาจจะไม่ได้ดีตามนั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังต้องรอบคอบในการใช้จ่ายเงินของตัวเองสักหน่อยปีนี้มันจะมีเรื่องของมิจฉาชีพเข้ามาเรื่องของการหลอกลวงเรื่องของการ โกงหรือว่าการ มาหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณเนี่ยค่ะลักษณะเนี้ย แล้วก็อีกประการหนึ่งคือเรื่องของการหยิบยืมนะคะอาจจะมีญาติพี่น้องคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงเนี่ยเข้ามารบกวนเข้ามาหยิบยืมหรือนำความทุกข์ใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเงินมาสู่ตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าจะให้ใครหยิบยืมก็ต้องเช็คเครดิตแล้วก็ดูตามความเหมาะสมเอานะสมัยไม่สามารถที่จะตัดสินใจให้ได้นะคะว่าควรจะให้หรือไม่ให้แต่ว่ามันจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณเป็นระยะระยะนั่นเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้การเงินการทองของคุณในปี 2567 มีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะสมปรารถนาการเงินคล่องตัวทุกด้านทุกประการด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ